เพลงชื่อภูมิแพ้กรุงเทพครับ โรคภูมิแพ้กับเนื้อจนทนไม่ได้ มองให้โลกให้นี้จากกรุงเทพไป
ลองผิดแล้ว
พี่เลือกมาจังหวัดนี้ เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ เพราะเห็นว่าอันที่ดีกว่าที่ใด ไม่ได้มาลวงใครใช่ไหม เมืองหลวงฟันเล็สุดมากมายพิสูจน์ดมข้าวไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย เพราะว่าเธอร้ายใจ หมดใจพี่เองก็แค่ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่ามา ช่วยรักษาใจ พี่จ๋า พูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน